สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะไมค์ก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาหาคอนโดที่เมืองแวนคูเวอร์ค่ะ วันนี้ก็จะไปหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองติดตามกันดูว่าสุดท้ายแล้ว คุณพ่อไมค์เขาจะซื้อที่ไหนค่ะ เพราะว่าดูมาหลายที่มาก ๆ แล้วนะคะ ถ้าส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบที่ไหนเป็นการส่วนตัวแล้วก็message มาบอกไมค์ได้เลยนะคะ เหตุผลที่ไมค์พาคุณพ่อมาดูที่นี่นะคะ ก็เพราะว่ามันอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยค่ะ รถไฟฟ้านี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นเลย อันนี้ก็คือรางรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือที่เรายืนอยู่นะคะ ตึกอันนี้ค่ะที่กำลังจะสร้างนะคะ ที่เรามาดูกันก็ทั้งหมด สามสิบแปด ชั้นนะคะ ห้องนอนที่เล็กมากแค่ junior หนึ่ง bedroom หนึ่ง bathroom ก็แค่มีแค่นี้ และราคาก็เล็กที่สุดก็คือ ห้าแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตึกใหม่ มันจะใช้มือถือหรือว่าตั้งโค้ดเปิดมันไม่ใช่กุญแจปกติแล้วค่ะ แล้วกุญแจปกติดูนะ มันคือการนี้เปิดนี้ แล้วเราก็สามารถตั้งโค้ดเราได้เลยว่าเราจะได้โค้ดอะไรยังไง สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เวลามีคนมาทำความสะอาดอะไรแบบนี้เราก็สามารถตั้งโค้ดได้ สามารถตั้งว่าโค้ดนี้จะอยู่ได้ถึงอีกแค่วันเดียว อีกสองวัน อีกสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งได้ หรือว่าใช้มือถือเปิดก็ได้ดูกด unlock
We fell apart with your head on my shoulder, work of art. Uh, I know that it's hard. You think that you know me, leaving you lonely. I can say that I'm not.
อันนี้ เป็นในนี่ อันนี้เป็นเป็น community
ส่วนกลาง ส่วนกลาง
ใช่ชั้นไหน
ซ้าย ไม้ชั้นหกนี่คือตรงนี้หก
ชั้นหกป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบแบบว่าแบบเวลามีไฟอะไรอย่างเงี้ย
คือคือคือเราเรา
ค่อนข้างจะง่ายทำแบบวิ่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงเลยคุณพ่อเป็นคนอินดี้นิดนึง
ประมาณเนี้ยประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาปุ๊บอ่ะถึงละ อันนี้แพงถึงอ่ะ
ป้าเขากะว่าจะอยู่เราอยู่ห้องแบบติดกับสวนเลยไง เปิดประตูออกมาถึงเลย
ไม่ดี ไม่ดี
นี่คือชั้นสามสิบ
อ๋อนี่ไม่มีอะไรบังเลยอ่ะ
สามสิบสี่ไม่มีอะไรบัง
อันนี้คือถ้าหน้าหนาวจะเห็นสีขาวข้างหลังนะ
เออเห็นหิมะเลย
จะเห็นหิมะแบบ
ใช่
ฝั่งนี้เขาเป็นบ้านอยู่นะ
ก็ชั้นสิบเก้าเลขสวยค่ะ
แต่บวกกันเราได้ยี่สิบหนึ่งนะ
ดูต้นมา เออ ใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีลดราคาอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่นับพอ
ลดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมลดห้า
ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
ชั้นปะ
ทุกอันเลย
So this one,
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
select lower floor junior do not include.
สองห้าศูนย์เก้าก็สวย วันนี้ฝนตก ไปไหนก็ร่มไปนะคะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
อย่างนี้ค่ะ ฝั่งทางนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราซื้อบ้านใหม่ห้องใหม่นะคะ เขาก็จะทำตามที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ ว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อะไรอะไรสำคัญกับลูกค้านะคะ เช่น ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นน่ะมันเป็นแบบนี้เนาะโต๊ะกินข้าว มันเป็นที่ทำงาน แต่ถ้าบางคนเนี่ยบอกว่า โอ้ไม่อยากได้ที่ทำงานนะคะ อยากได้ storage เพิ่ม เขาก็จะทำแบบนี้ให้ค่ะ ก็จะกลายเป็น storage ยาวคุมทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวฉันไม่อยากได้ตรงนี้แล้ว อยากดูทีวีฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะสร้างเป็นตัว entertainment console ให้ทางนี้ค่ะ เราก็จะหันหน้าดูทีวีตรงนี้ได้ แล้วเราเอาโต๊ะกินข้าวนะคะ มาวางตรงกลางแทน เราสามารถเลือกได้และเขาไม่เก็บตังค์เราเพิ่มค่ะ นี่ก็คือห้องนอนที่เขาไม่ได้ทำให้เราดู แต่ว่าก็มีรูปมาให้เราดูประมาณนี้ค่ะ ก็คือห้องน้ำห้องนอน อันนี้ก็เป็นที่ที่เขากำลังจะสร้างนะคะ ก็คือจุดจุดนี้ที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือตรงนี้ค่ะ แต่ที่ที่เราจะสร้างก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ก็คืออยู่ตรงถนนเซนต์จอห์นเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ Barnett Highway นะคะ เป็นไฮเวย์ที่ขับรถไปถึง downtown ได้เลยนะคะ ภายใน สามสิบ นาที ทางนี้ตรงไปเนี่ยก็จะเข้าเมืองพอร์ตมูดี้ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกพอร์ตมูดี้เมืองพอร์ตมูดี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่คือพอร์ตมูดี้ นี่ก็คือเมืองโคควิลัมของเรา ตรงนี้ก็ลงไปก็เป็นโคโค่ก็คือพอร์ตโคควิลัมนะคะที่มาอยู่พอร์ตมูดี้มา สี่ ปีแล้วนะคะ มันอยู่ใกล้ civilization แต่ว่า tuck away ค่อนข้างที่จะแบบเงียบสงบเป็นอารมณ์ครอบครัวนะคะ แล้วก็เดินทางไป downtown เนี่ยสะดวก ก็เลยจะชอบที่นี่ค่ะ อ่ะที่นี่นะคะ วางดาวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เขาสร้างเสร็จค่อยไปกู้แบงก์หรือว่าจ่ายเพิ่มอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่พอมีเงินดาวน์แล้วคิดว่ายังไม่อยากได้หรือยังไม่อยากย้ายมาอยู่ตอนนี้นะคะ ทางเลือก Pre-sale เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าคิดมากๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลงเงินไปแล้วเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีเวลาคิด มีเวลาที่จะไตร่ตรอง พอถึงตอนที่ตึกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเขาบอกว่าอ่ะถึงเวลาแล้วนะ คุณต้องจ่ายเงินที่เหลือแล้วนะ แล้วเราบอกว่า เออ I'm so sorry, I I can't do it anymore. Okay, no problem. เราต้องการที่จะขายให้ใคร เราก็เอาไปปล่อยขาย พอไปปล่อยขายเราได้คนซื้อแล้วนะคะ เราก็ย้ายสิทธิ์อะค่ะให้กับคนนั้น คือเป็นปกตินะคะ ที่เขาจะต้องเก็บ assignment fee ก็คือการย้ายชื่อเจ้าของ มันจะอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย สมมติคอนโด หนึ่งล้านเหรียญเขาก็จะเก็บเราประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่นเหรียญนะคะ ในการเปลี่ยนเจ้าของ เพราะถือว่าเป็นการเปลี่ยนมือ แล้วเราอาจจะได้กำไรจากจุดๆนั้น แต่ว่าที่นี่หรืออีกที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่เก็บเลยค่ะ ถ้าคุณพ่อได้กำไรจากการขายเนี่ยหนึ่งแสนเหรียญเขาก็คือได้หนึ่งแสนเหรียญกลับใส่กระเป๋าไปเลย มันก็เป็นทางเลือกของคนที่อยากเก็งกำไรเนาะ มีคนจีนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดินเข้าไปเนี่ยตึกเนี้ยบอกบอกว่าเนี่ยฉันเอาห้าห้อง
แสดงว่าคนซื้อเอ่อคอนโดที่ยังไม่สร้างเนี่ยค่อนข้างเยอะ
เยอะ
คือส่วนใหญ่ก็คือซื้อเพื่อเก็งกำไร
ส่วนใหญ่ซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ได้ หรือซื้อเพื่อที่ว่า plan ไว้ในอนาคต เพื่อเนี่ยมันอยู่ใกล้กับโรงเรียน เอส เอฟ ยู นะ ลูกหลานเนี่ยมีโครงการว่าเขาอยู่ high school แล้วอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยเขาจะมาอยู่แถวนี้แน่นอน เขาก็จะมา plan เอาไว้ล่วงหน้าว่าเขาจะซื้อห้องนี้ไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรลูกบอกว่า ไม่ไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วเขาก็ขายได้ค่ะ จุดเด่นของการซื้อก่อนสร้างเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เลือก location ที่มันกำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ยในราคาดั้งเดิมของเขา คือถ้าเราไปซื้อต่อตอนที่มันเสร็จแล้วอะค่ะเพื่อนๆ คนที่เขาวางเงินเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเขาอาจจะวางไว้สามแสนเหรียญ แต่พอเขาจะขายเนี่ยเขาจะขายห้าแสนเขาจะมาเก็งกำไรเราแล้วไง แต่ว่าถ้าเราจองเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ย มันเสร็จแล้วอะเพื่อนๆอยากขายหรือว่าอยากอยู่ มันได้โอกาสมากกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ สองที่
สวัสดีค่ะวันนี้ลูก้า อยากได้ที่ไหนครับ
ที่เนี่ยมันเหมาะกับครอบครัวมากกว่านะ
อืม
แต่ถ้าที่นู่นน่ะพวกนักศึกษาพวกอะไรถ้าเราปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 เพราะว่าตึกมันค่อนข้างที่จะสูงใหญ่เนาะสามร้อยกว่าบ้านสามร้อยกว่าสามร้อยสามสิบห้าห้อง ไม่ไม่แม่หายไปแล้ว ก็คือถ้าอยากได้ แบบปล่อยเช่าได้ไปไหนไปในเมืองแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าผ่านเนี่ยก็เป็นแบบนั้น แต่ถ้าตรงนี้ก็จะต้องมีรถขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของ
แต่ที่อยู่นู่นน่ะ รถไฟฟ้าไปได้ทั่วไม่จำเป็นต้องมีรถ
ของผู้อยู่อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าเราจะอยู่เองหรือว่าเราอยากจะปล่อยให้คนอื่นเช่า กินไม่ได้ ตอนนี้นะคะก็สี่โมงสิบแปดแล้วเนอะเขาก็จะปิดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขอเขาโฮเอาไว้หนึ่งวันนะคะ เพื่อที่จะกลับไปนอนคิดก่อนนะคะ ว่าสรุปแล้วเราจะเอาอยัางไง ตอนนี้คุณพ่อบอกเอาสองห้องเลยนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อกลับไปนอนคิดก่อนค่ะ เพราะว่ามันเป็น process ที่สำคัญเนอะบางทีเราก็แบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูอัปเดตกันค่ะว่าสรุปแล้วคุณพ่อจะ move in ที่ไหน หรือว่าจะเอาทั้งสองที่จริง ๆ เหมือนที่บอกเอาไว้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือสนใจอยากให้ไมค์พาไปดูที่ไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์ติดต่อไมค์มาได้เลยนะคะ ไมค์มีไลน์ข้างล่างไว้ให้ด้วยนะคะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ มีโทรศัพท์ละบ๊ายบาย
Two days later.
นี่
โอเคไหม
โอเค
โอเค มาสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาวางเงินดาวกันแล้วเรียบร้อยนะคะ บารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ้าวก็รู้สึกดี
<laughs>
ได้วางแผนอนาคตไง
อืม ใช่จำเป็นมากเลยเนาะ
ใช่ไหม อายุได้อะไรได้ความเหมาะสมมันได้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าลงทุน
มาถึงรถแล้ว เราไปต่อ บ๊ายบาย
อ่า